ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์วันนี้ ตอบคำถามแฟนรายการนะครับนี่ แฟนรายการท่านนี้ถามมาบอกว่าอาจารย์ ปลูกกล้วย กี่เดือน ถึงจะออกเครือ นะครับนี่ท่านไม่ได้บอกมาว่ากล้วยอะไรนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนะครับ กล้วยนั้นน่ะเราปลูกไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูก ก็จะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับ นะฮะกล้วยเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็จะตกเครือ แต่อันนี้ตามมาตรฐานนะ แต่ว่า ไอ้เรื่องของการจะตกเครือ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่า ตัวผู้ปลูกเนี่ย มีการบำรุงรักษามีการดูแลเนี่ยดีไหม นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญ นะฮะอย่างบางคนปลูกแล้วไม่ใส่ปุ๋ยไม่ดูแลไม่อะไรเลย มันก็โตช้า นะครับต้นมันก็เติบโตช้าอย่างนี้ก็ให้ผลผลิตช้านะครับนั้นแต่โดยทั่วๆไปเวลาเราปลูกกล้วยนะครับ เราเตรียมหลุมปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยปลูกกล้วยลงไปตามตำแหน่งตามที่ผมเคยพูดมาแล้วหลายครั้ง ปุ๋ยควรจะใส่ คือปุ๋ยสูตรเสมอ ในเดือนแรกหลังปลูก ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับหว่านรอบ รอบๆหน่อ รดน้ำรดท่า นะครับให้เรียบร้อย เพื่อว่าปุ๋ยจะได้ละลายน้ำลงไปรากก็ดูดกินปุ๋ยขึ้นไป พอย่างเข้าเดือนที่สาม อย่าลืมใส่ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าต้น ต้องการความแข็งแรง ต้องการเยื่อใย และเดือนที่สี่ ใส่อีกครั้งหนึ่ง สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ครับนี่เป็นปุ๋ยกล้วย ถ้าทำได้อย่างนี้ นะครับ กล้วยเราก็ควรจะมีใบที่สมบูรณ์ นับจากใบยอด ลงมา อย่างน้อย หกถึงแปด ใบ นะครับ หกถึงแปด ใบหรือ เก้า ใบ ก็แล้วแต่ใบล่างๆเราก็ตัดแต่งเพื่อให้สวนกล้วยของเรานั้นโปร่ง ทีนี้พอกล้วยตกเครือมานะครับ ก็ดูว่ามันออกมาสุดหรือยัง ถ้ามันสุดหวีแล้ว เราก็ต้องรีบตัดปลีนะ ปลีกล้วยก็คือดอกกล้วยนั่นเองนะครับ นะ ไอ้พวกที่ไม่ผสมแล้ว ไม่ติดแล้ว เราตัดปลีออกมา คราวนี้เขาก็จะเริ่มไปเลี้ยงลูก ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เอาถุงปุ๋ย หรือจะเป็นถุงพลาสติก ผ่าให้เป็นสโลง หุ้มนะ ซึ่งถ้าจะบังแสงแดดด้วยก็อาจจะเป็นถุงสีอย่างที่เขาใช้อยู่สีฟ้าใช่ไหม แล้วก็มัดตรงขั้วตรงก้านผลน่ะเอาไว้นะครับ เพื่อกันแหละนกหนูกระรอกเนี่ยพวกนี้จะมารบกวน นกเวลามาเกาะนะครับ เวลามันจะเทคออฟจะบินเนี่ยมันจะถีบเล็บมันจะข่วน ผิวของผลกล้วยนั้นจะเสียหายนะครับ หนูกระรอกแน่นอนที่สุดมากัดมากิน รวมทั้งนกเองด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็สำคัญมากนะฮะ ทีนี้ท่านปลูกกล้วยอะไรครับ การจัดระยะก็สำคัญนะ ถ้าท่านปลูกกล้วยหอม ผมก็แนะนำระยะ สามคูณสาม เมตร เพราะว่าต้นมันใหญ่ และถ้าปลูกกล้วยหอมก็ต้องเตรียมไม้ค้ำตอนที่กล้วยมันตกเครือ เพราะว่ามันหนัก ถ้ายิ่งท่านบำรุงรักษาไม่ดี ความแข็งแรงไม่เกิดนะครับ บางทีหักกลางต้นเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็โดยเฉพาะคนที่ใส่แต่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ ก็จะบางทีไม่ออกดอกเอาเลย เพราะบ้าใบไปเลยนะฮะ งั้นต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกด้วย ถ้าท่านปลูกกล้วยน้ำว้า ระยะปลูกก็ควรอยู่อยู่ที่ สองเมตรครึ่งคูณ สองเมตรครึ่งนะครับ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าเป็นกล้วยไข่ ระยะก็สั้นเข้ามาอีก เพราะกล้วยมันต้นเล็กลงมาอีกหน่อยหนึ่ง กล้วยไข่ก็อาจจะใช้ระยะ สองคูณสอง เมตร แต่ถ้าเปิดท่านปลูกกล้วยบัวนะ กล้วยบัวก็เป็นกล้วยที่เขาปลูกเอาไว้เพื่อเป็นการเป็นไม้ประดับเป็นไม้ดอก ดอกมันจะตั้ง ซึ่งมีทั้ง สีส้ม สีแดง สีชมพู นะครับ นะอันนี้ก็ท่านลองไปไปดูหลายคนไม่เคยเห็น คือกล้วยทั่วไปพอตกเครือใช่ไหมครับ มันจะเกิดที่ยอดแล้วก็จะห้อยลงมา ใช่ไหมมันจะห้อยลงมา แต่ถ้าเป็นกล้วยบัว มันจะเกิดที่ยอดแล้วมันจะชูดอก เหมือนอย่างกระดอกบัวหลวง นะครับ คล้ายๆกับดอกบัวหลวงยังไงอย่างนั้นเลย นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคำถามอ่าเรื่องกล้วย นะครับอ่าส่วน อีกท่านหนึ่งถามมาเรื่อง อ่ามะนาวใบหงิกงอ อันนี้ก็ตอบไปแล้ว นะครับ นี่ก็มีอีกท่านหนึ่งถามมาซ้ำกัน นะครับอ่าอีกคำถามหนึ่งท่านบอกว่า อา อาจารย์ กรุณาแนะนำว่าหากจะปลูกผัก กินเอง ควรจะทำอย่างไร กังวลว่าเวลาไปซื้อผัก รับประทาน จะมี สารพิษตกค้าง นะครับอ่าโอเค พี่น้องครับ เวลาเราไปซื้อผักมารับประทานเนี่ยมันไม่อร่อย เพราะอะไร เขาเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวมาแล้ว กว่าจะมาถึงเรา นะฮะมันบางทีต้องวันสองวัน แม้จะยังดูสดอยู่แต่ถ้าปลูกผักกินเองนะครับเด็ดมาเดี๋ยวนั้น แล้วก็ปรุงอาหารในเวลาไม่นานเนี่ยโอ้มันจะหวานกรอบอร่อยมาก และที่สำคัญคือความมั่นใจ แต่ถ้าเผื่อว่าท่านไม่แน่ใจว่าจะมีสารเคมีตกค้างมาไหมก็ต้องล้าง ล้างในน้ำด่างทับทิมสันส้มหรือจะล้างน้ำไหลผ่าน นะน้ำที่ไหลผ่านไปก็ต้องเก็บเอาไว้ใช้เพราะว่ามันมันเปลือง นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าจะปลูกผัก เอาไว้กินเอง มันก็ต้องปลูกแบบนี้ครับ ปลูก อย่างละ ปลูกหลายชนิด แต่ปลูกอย่างละไม่มาก ปลูกแค่พอกิน ถ้าเยอะ มันแก่แล้วมันต้องเก็บมันเหลือ มันก็เสียดายของใช่ไหมครับแต่ถ้าปลูกขายต้องปลูกให้มีจำนวนมากพอที่จะ มีปริมาณผลผลิตไปขายได้ และผมก็แนะนำว่า เวลาปลูกผัก ให้ท่านปลูกผักสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งผักยืนต้น แค นะ ขี้เหล็ก เนี่ยปลูกแคก็เม็ดครึ่งตัดยอดเลย ให้มันแผ่ข้าง ขี้เหล็ก เราก็ทำการ ปลูกแล้วก็รักษาทรงพุ่มไว้ที่เมตรหนึ่งแล้วก็ตัดเรื่อยๆเราก็ได้ใบขี้เหล็กมาชะอม นะหรือจะเป็นผักหวานบ้าน นี่ปลูกแล้วก็อยู่กับเรานาน นะผักกลุ่มที่สอง ตะไคร้กะเพราโหระพาสะระแหน่ นะครับ ใบ แมงลัก ยี่หร่าอะไรก็ว่าไป นั่นอันนี้ก็เป็นพวกกึ่งล้มลุกนานๆปลูกทีแล้วเราเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปปลูก ผักล้มลุก ผักล้มลุกที่ควรจะปลูกประจำบ้านเลยนะครับเพราะให้ผลผลิตเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบสอง วันก็ได้ผลผลิตแล้ว ก็คือ ผักบุ้งจีน นะครับแล้วอย่าปลูกซ้ำที่เวียนกัน คราวนี้ปลูกแปลงนี้คราวหน้าไปปลูกแปลงนู้น เพราะว่าถ้าไปปลูกซ้ำที่มันจะมีโรค เขาเรียกว่าโรคลาสนิมขาวหรือ white rust แต่ถามว่า เอามาต้มเอามาผัดกินมันเป็นอันตรายกับคนไหมไม่เป็น นะก็แต่ว่ามันทำให้ผลผลิตมันต่ำ นะครับใบไม่สวย นะฮะก็คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักชี พวกนี้เป็นผักล้มลุกปลูกแล้วต้องเก็บทีนี้ถ้าปลูกเยอะ กินไม่หมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ปลูกแต่พอสมควรแต่ปัจจัยสำคัญในการปลูกผักในบ้านก็คือดินผสมครับ เอาดินสักสองส่วน นะ แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักสักสองส่วน กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบเผาสักหนึ่งส่วน อันนี้จะได้ดินร่วนดินโปร่งดินซุย แต่แม้ท่านจะใช้ดินผสมดีแค่ไหน ท่านก็ยังต้องใช้ปุ๋ยเคมีครับ ถ้าเป็นผักกินใบ เราก็เน้นไปปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูง ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบแปด แปด แปด สิบหก แปด แปด นี่ตัวหน้าสูงไนโตรเจน ถ้าเป็นพวกพริกมะเขือ อันนี้ระยะแรกสูตรเสมอ ระยะต่อมาก็สูตรตัวกลางสูง สิบสอง ยี่สิบ สี่สิบสอง เพื่อการออกดอก แต่พอติดผลแล้วก็กลับไปใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ แต่ถ้าเป็นพวกลงหัวจะเป็นผักกาดหัวแครอทหรือจะเป็นเผือกมัน อย่างนั้นต้องใช้โพแทสเซียมสูงอย่าง สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ท่านผู้ฟังครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการปลูกพืชผัก ทีนี้ถ้าในบ้านที่แคบ เราก็ปลูกผักใต้โต๊ะ อันนี้ต้องเป็นผักล่มๆนะ ผักบนโต๊ะ แล้วก็ผัก แขวนผักห้อย ก็ลองพิจารณาไปปฏิบัติกันดู นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา สี่สิบ ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน